มากันเลยเพื่อนๆ มีใครอยู่ไหมมาไลฟ์กันหน่อยนะครับ นี่สดๆเลยกลัวพวกเราจะรอกันไม่ไหวนะ สวัสดีครับทุกท่านผมมินจาก DriveAutoBlog นะครับ วันนี้มาทดสอบนี่ครับ เป็นแผงเลยข้างหลังผมนะฮะ New Honda City Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมี เอช อาร์ วี มาด้วย เอช อาร์ วี เป็นรถสตาฟนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูกัน อ่านี่นะครับ New Honda City ผมขับตัวสีขาวมุกวันนี้ แต่มาหลายสีเลยสีนี้สวยสีดำ สีดำนะฮะเดี๋ยวระหว่างรอนะครับแจ้งด้วยเสียงโอเคเปล่า เหมือนเดิมต้องถามก่อนเพราะบางทีไลฟ์นะฮะบางทีมีเสียงมั่งไม่มีเสียงมั่งสวัสดีครับคุณเดนะฮะทักทายนี่สีดำ อันนี้สีเทา นะฮะนี่สีเทา นี่สีเทา แล้วสีนี่ที่ผมจะชอบหน่อยคือสีบรอนซ์เงินเพราะว่า <laughs> อยู่ได้นานโดยไม่ต้องล้างนะครับ อ่าเสียงชัดเจนขอบคุณคุณเดครับ นะฮะ นี่ครับขบวนของฝูงบิน New Honda City Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นะครับ มากันแล้ว นะครับ เห็นอ่าขอบคุณคุณสมบูรณ์ด้วยนะครับ ที่ แจ้งนะครับ ก็ วันนี้นะฮะ on road ล้วนๆนะครับก็เป็นซีดานเป็นเก๋งอยู่แล้วนะครับ นะฮะใครสงสัยอะไรก็ถามมานะฮะตอบ ผมก็พยายามจะตอบทุกคำถามแล้วก็พยายามจะทยอยตอบนะครับเดี๋ยวไปรีวิวสั้นๆคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่รอไม่ไหวนะฮะผมก็ถ่ายคิวอะไรไว้ เยอะแล้วแหละนะฮะบางคนบอก YouTube ยังไม่ออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกออกแน่นอนนะฮะสวัสดีคุณ อ่านะฮะสวัสดีทุกคนเลยคุณอ่า คุณเม้งนะฮะคุณณัฐนันท์นะครับเดี๋ยวไป อ่าเพื่อนๆเรามากันเยอะแล้วนะครับมากันเยอะงั้นเราไป ดูตัว Honda City เลยนะครับผมพาดูไปแล้วรอบนึงใช่ไหมครับตอนที่ รถเปิดตัวนะฮะที่ พูแมน King Power ซอยรางน้ำนะฮะวันนี้นะฮะมาทดลองขับนะครับ Honda จัดให้สื่อมวลชนมาทดลองขับเดี๋ยวพาพวกเราไปดูรถกันนะครับ นะฮะ วันนี้มาคนเดียวครับก็อาจจะ ช่างภาพคู่ใจไม่ได้มานะฮะอาจจะต้องมีมุมมองมีจิ้มเปลี่ยนกล้องหน้าหลังหน่อยนะ นี่คันนี้ของผมสีขาว ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นนะฮะ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งคันนะครับและถ้าจะเอาขาวมุกแบบนี้นะครับมุกก็สวยมากด้วยนะ เป็นเหลือบเป็นเหลือบนะครับ จ่ายเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับนี่ครับของใหม่ ไฟ ดี อาร์ แอล นะครับ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันมองชัดไหม เสียงเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินนะฮะ ก็คือตัวนี้ครับด้านข้าง นะฮะตัวนี้เป็น แอล อี ดี Tube นะครับเป็นเส้น นะฮะแล้วก็โคมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นี่คือโคมไฟหน้าโคมใหม่ นะครับแต่ไม่เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์แต่นี่เป็น แอล อี ดี นะคล้ายๆ Civic เหมือน Civic ไหม ดูเส้นสายแล้วเหมือน Civic นะนะครับ บางคนมาคอมเมนต์บอกว่าอะไรนะบอกว่า อ่า โฉมที่แล้วสวยกว่านะโฉมที่แล้วก็สปอร์ตนะครับคราวนี้ยังมีหรูเดี๋ยวผมเปิดเปิดโคม พูดผิดนิดหน่อย เดี๋ยวผมเปิดโคมไฟหน้าให้ดูนะครับให้ดูโคมไฟหน้าว่า ในส่วนของหลอด แอล อี ดี นะฮะชัดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้ดู ครบเลยว่าชุดไฟเขาให้อะไรมามั่งนะครับ เปิดให้ครบเลยแล้วกันนะฮะ โคมไฟหน้าแล้วก็ ไฟตัดหมอกด้วย ไฟตัดหมอกแล้วก็ ไฟในส่วนของ ชุดไฟเลี้ยวนะครับไฟฉุกเฉิน อ่านี่คือชุดโคมนะครับ นี่ครับ นี่คือเปิดหมดทุกหลอดแล้วนะครับโคมไฟหน้า นะฮะเนี่ยหลอด แอล อี ดี สามหลอด นะครับ ติดสองหลอดให้อีกตัวนึงเป็นไฟสักไฟสูง ซื้อใส่เองได้ไหมถ้าไม่เอารุ่น เอส วี Plus นะครับไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่าเปลี่ยนแค่หลอดไม่ได้เปลี่ยนทั้งโคมเลยนะครับเพราะว่าเขาเรียงไว้เป็นสามท่อน ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะฮะ ยังเป็นหลอดแบบเดิมอยู่ แวบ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 นี่คือของจริงจะไม่แวบนะครับ <laughs> อาจจะเป็นกล้องเฉยๆนะฮะของจริงก็จะเป็นเส้นยาวไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี สีขาวด้วยก็สวยดี กันชนใหม่เนี่ยกันชนตัวใหม่ หน้าเนี่ยใหม่เลย หน้าเนี่ยใหม่เลย เนี่ยครับหน้าหน้าตัวใหม่สวยไหม นะครับ บางคนบอกอ๋อมีคอมเมนต์บอกว่า งานใช่ไหม ดูเนื้องานบอกโฉมที่แล้วดูไม่ค่อยเนียนใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเขาปรับแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับเดี๋ยวไปดูด้านท้าย ด้านท้ายที่เป็น อ่า กันชน กันชนอันใหม่นะครับนี่อันนี้กันชนอันใหม่นะฮะ กันชนอันใหม่ กันชนนี้ดีไซน์ใหม่แต่ท้ายเหมือนเดิม ข้างล่างเลยครับที่มาใหม่ เนี่ยครับ สัญลักษณ์บอกว่าเติม อี แปดสิบห้า ได้ นะฮะคันนี้เติมได้หมดเลยอ่านี่เสาอากาศ แบบ shark fin นะครับ City นี่พอใส่ฟิล์มเข้มๆดำๆแล้วนี่สวยนะ ดุดีนะ นะฮะ ล้อลายใหม่ ตัวนี้ล้อสิบหกนิ้วนะตัวท็อปก็เป็นสี two-tone นี้ฮิตแบบนี้ เวลาวิ่งก็จะดูสง่าหน่อย นะครับยางติดรถหนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะฮะ ก็ firm แล้วก็ยัง ยังได้ความนุ่มนวลนะครับ ล้อสิบหก แต่ก็จะไม่ค่อยจุใจ ขาซิ่งใช่ไหมครับ ขาซิ่งบอกว่า ต้องไปสิบแปดนะฮะ สีมุกสวยนะ เดี๋ยวมาลองดูสีมุกนะครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของของรถ Honda City นะฮะ ไฮไลท์ของ Honda City ที่ขาดไม่ได้ก็คือ นะครับห้องสัมภาระด้านท้ายขนาดใหญ่นะฮะ ใหญ่จุใจนะครับห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับ ใหญ่จุใจจริงๆ ครับอขอบคุณที่ทักกันเข้ามาครับตอนนี้สดๆเลยผมมา ทดสอบ Honda City นะครับ เบาะนี่พับได้ด้วยนะดึงสลักตัวนี้ แต่พอดีมีพักพวกนั่งอยู่นะครับเลยไม่ได้ดึงให้ดูแต่พับลากไปเพื่อใส่ของแต่แต่ห้องโดยสารห้องสัมภาระด้านท้ายเขาเนี่ยใหญ่อยู่แล้ว นะครับ มียางอะไหล่ให้นะครับ เนี่ยตัวนี้ กรุให้นะครับก็ไล่ดูไม่ได้กรุให้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ได้กรุทุกรุ่นนะฮะตัวสักหลาดเนี่ย นะครับแต่ของเขาเป็นสักหลาดหนาเต็มแผ่นนะครับไม่มีฟิวเจอร์บอร์ดข้างในก็อย่างนี้ก็จะดีในเรื่องของความทนทานแล้วก็การ ดูดซับเสียงนะฮะ อ้าวใครมีคำถามอะไรก็ว่ามาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพา พาไปลองขับด้วยเลยดีกว่านะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ Honda City โฉมนี้นะครับก็เป็น โมเดลเยียปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะยังใช้เครื่องยนต์แล้วก็เกียร์เดิมนะครับแต่อาจจะมีการปรับจูนในส่วนของซอฟต์แวร์นะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันดูนะฮะ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ เบนซินนะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดนะฮะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตรที่ สี่พันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เกียร์เป็น ซี วี ที นะฮะ คลัตช์เป็น Torque Converter พร้อมระบบ Lock Up นะครับเอ่อ ซี วี ที ของเขานี่มีในส่วนของ Paddle Shift บวกลบด้วยนะครับขึ้นไปได้ถึง เกียร์เป็นเป็นเหมือนเจ็ด speed เกียร์เป็นเจ็ด speed นะฮะตัว ซี วี ที ตัวนี้เดี๋ยวไปลองขับกันดู นะครับ ถังน้ำมันให้มาสี่สิบลิตรนะฮะ พวงมาลัยก็เป็น อ่า Rack and Pinion นะฮะพร้อม power ผ่อนแรงแบบไฟฟ้านะครับพวงมาลัยไฟฟ้า อี บี เอส นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ พาเพื่อนๆนะฮะมา ถึง สำหรับสื่อมวลชนแล้วนะครับ พา พวกเราไปขับด้วยเลยนะครับ อ่านี่คือเดี๋ยวไปดูภายในรถ นี่คือภายในนะฮะ เบาะเป็นเบาะผ้านะตัวท็อปน่ะ แต่เบาะของเขาเนี่ยเป็นผ้าตัวใหม่ที่ว่า มันจะไม่ลื่นนะครับ การสลิปมันจะไม่มีนะฮะแล้วก็ ตัวเบาะ จะหนานุ่มนะครับคนตัวใหญ่ คนตัวใหญ่ก็จะนั่งได้สบายนะครับเพราะว่าให้ฟองน้ำมาเยอะแล้วก็ คนตัวเล็กเนี่ยเห็นไหมฮะปีกด้านข้างตัวเนี้ยครับ เนี่ยจะถูกล็อกไว้ด้วยปีกตัวนี้ ถ้าคุณเป็นคนตัวใหญ่นะครับน้ำหนักเยอะพอคุณนั่งปีกตัวนี้ก็จะถูกบีบออกมานะฮะเนี่ย ตัวรับน้ำหนัก เบาะนี่สไตล์อ่า สไตล์กัปตัน seat Emperor seat เลยนะฮะเหมือนโรงหนังราคาแพงนะครับ เบาะนี่หนานุ่มแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับ นี่ภายในพวงมาลัยเนี่ยครับตัวงานตกแต่งของตัวแดชบอร์ดนะครับที่เขาเปลี่ยนเป็นสีแบบ gun metallic ตัวนี้อะไรปุ่ม Econ Mode นะฮะ อาคุณ วิชยะนะครับถามว่าศูนย์ถึงร้อยกี่วิ ศูนย์ถึงร้อยกี่วิไปลองกันเลยดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมพาลองขับเลยดีกว่า อันนี้ให้ดูงานเขาก่อนนะครับว่า เนื้องานเป็นอย่างไรนะครับบางคนบอกว่า รถ ในใน B segment ในคลาสนี้นะครับตอนนี้คุณภาพของ ของไอ้ วัสดุเนี่ย ดูจะไม่ค่อยเนียนตานะครับบางคนก็เรียกว่าเหมือนแบบเขาลดต้นทุนนะครับ เหมือนว่าเขาลดต้นทุนนะฮะแต่จริงๆมันจะขนาดนั้นหรือเปล่า นะครับ ให้ดูภายในก่อน ตัวท็อปนะครับมีนี่ Cruise Control มาให้นะครับ และมีนี่ด้วย อ่าดูนี่ก่อน มีนี่ด้วย สัญลักษณ์นี่ครับ Curtain Airbag นะครับมีม่านนิรภัยนะฮะถุงลมหกลูกนะครับม่านรอบคัน ยาวไปจนถึงข้างหลังเลย นะครับยาวไปจนถึงข้างหลังนะฮะ คู่หน้าแล้วก็ยาวไปจนจนถึงข้างหลัง แต่ที่หายไปใน B segment ตอนนี้นะครับก็คือตัวนี้ครับ เข็มขัดนิรภัยปรับขึ้นลงไม่ได้ นะครับ อ่าคุณสมพรถามว่าคุ้มกว่า Vios ไหมอันนี้เดี๋ยวต้องมาไล่ดูกันนะฮะเขาเป็นมวย คู่ปรับตลอดกาลกันใช่ไหม อ่าวันนี้เราดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาคุยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง การเปรียบเทียบนะฮะเดี๋ยววันนี้ ลองขับก่อนนะครับเพราะว่า บางคนอยากรู้ว่า คุณภาพการขับขี่เป็นอย่างไรนะฮะ บางคนเคยขับ บางคนเคยนั่งนะครับ ส่วนใหญ่นะ Honda City นี่ พวกเราจะต้องเคยกันแบบไม่เคยนั่งของเพื่อนก็ต้องเคยขับเป็นรถของมหาชนจริงๆ Honda เนี่ย ขาย City เนี่ยก่อน Civic โฉมปัจจุบันจะมานะ ปกติ Honda City จะขายเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นรถธงของ Honda เมืองไทย นะครับ อยากรู้ในเรื่องของอัตราเร่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมอ่ะงั้นเราไปกันเลยดีกว่า นะฮะใจเย็นๆนะ ดูอัตราเร่งนะครับ เป็น ซี วี ที Torque Converter นะครับ ก็ ขึ้นเร็วนะฮะ แล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ นะครับ การไต่ระดับนะฮะ ไม่มีเกียร์หมายถึงว่า เดี๋ยวลองเล่นนะฮะ อยากรู้ว่า ระบบ manual เจ็ด speed เป็นอย่างไรนะครับ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า Paddle Shift เนี่ยที่มีมาให้นะครับ ที่นี่นะครับที่เกียร์ไม่มี เอาไว้บวกลบใช่ไหมฮะ แต่ถ้าอยู่ในโหมดเกียร์ D เนี่ย มันก็จะลากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไว้ลากโหมดเกียร์ S นะฮะ เดี๋ยวลองดูอัตราเร่งนะฮะจากจุดหยุดนิ่งเนี่ยของเกียร์ D ของ New Honda City ก่อน แล้วผมปรับพัดลมเบาๆลงมา จะได้ได้ยิน แต่แอร์นี่เป็นออโต้นะ สัมผัสติดมือเหมือนกันนี่แอร์เป็นออโต้ ใช้งานง่าย ปุ่ม Push Start นี่ สีเดียวกับ Honda Civic เลย ตำแหน่งของการจัดวางนะในเรื่องของ การใช้งานของเขาเป๊ะหมดเลยนะเนี่ยไฟฉุกเฉินนะครับ พวงมาลัยการจับนะในเรื่องของ ergonomic ต่างๆนะ บลูทูธ ดูลองอ่ะพร้อมกันหรือยังอ่ะเดี๋ยวลองดูอัตราเร่งนิดนึง ใช้ความเร็วในระดับที่กฎหมายกำหนดนะนะครับ อันนี้จากจุดหยุดนิ่งนะครับเกียร์ D นะฮะ พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ ไป สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ โอ้ไปได้อีกเยอะครับ แต่พอแล้วฮะ ให้ดูนิดเดียวนะครับ ลูกค้าของ Honda City นะฮะ Honda Jazz เนี่ย เครื่องบล็อกเดียวกัน เกียร์ลูกเดียวกันเนี่ย จะตอบได้นะครับ เดิมๆไม่ต้องทำเนี่ย ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ก็ทะลุครับ นะฮะ ได้ยินในเรื่องของเสียงเครื่องยนต์คำรามใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเสียงเครื่องยนต์เพียวๆเลยนะ แต่ที่ เรารู้สึกแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือความเงียบของห้องโดยสารนะฮะ เสียงลมที่วิ่งเข้ามาเมื่อกี้ระดับความเร็วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบนี่ถือว่าเงียบนะ แล้วก็ช่วงล่างก็ แอบ firm เหมือนกันนะนะครับ น้องๆ Civic gen ก่อนๆเลยนะนะครับ การขับขี่ ตัวนี้นะฮะที่เป็นไฟสีฟ้าเนี่ยเป็นไกด์ถ้าเรา ใช้คันเร่งเยอะนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเราเลี้ยงคันเร่งขับแบบประหยัดน้ำมันเนี่ยไฟตัวนี้ก็เป็นสีเขียว บอกว่าคุณนะขับรถได้ดีมากประหยัดน้ำมัน มีคำถามอะไรน่าสนใจไหม อยากดูอะไรอีกนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามา ชมนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวในส่วนของคลิปรีวิวเต็มๆนะครับ เดี๋ยวจะพยายามรีบปล่อยนะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะครับอ่าเมื่อกี้นะฮะอันนี้คือให้ดู paddle shift นะฮะ paddle shift อยู่นี้ ลบกับบวกนะครับ ลบกับบวก นะฮะ ก็ถ้าเป็นเกียร์ D ถ้าอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D เนี่ย paddle shift เนี่ยเขาจะยอมให้เรา เชนลงมานิดนึงนะฮะเรียกในส่วนของ engine brake หรือว่าต้องการกดแซงเนี่ยได้แบบประมาณหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมลอง อันนี้อยู่เกียร์ D นะครับ คุณอาจจะมองไม่เห็นเนี่ย นี่คือ ดี สาม ตกกลับมา D แล้ว เขาจะไม่ให้เราลากนะครับ เขาจะไม่ให้เราลากมากได้นิดเดียว ได้ตอนเร่งแซงนะ แต่เห็นอย่างหนึ่งนะในเรื่องของการตัดต่อกำลังนะครับ เนียนเนียนตามาก แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดเกียร์ S นะฮะ อันนี้โหมดเกียร์ S นะครับ พอผม กดเข้าไปนี่ก็รู้สึก ในเรื่องของอาการดึงของรถแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดตบ paddle shift เป็น ลดเกียร์ลงนะครับ เดี๋ยวเราเคารพเส้นจราจรเรื่องมีสายก็อ่าผมกดลดเกียร์ลงนะครับ นี่ครับเป็น เอส สี่ ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ รอบเครื่องวิ่งมาเกือบ ห้าพัน รอบ นี่ลากเกียร์สี่อยู่นะครับ เอส สี่ ฝั่งขวานะฮะเป็นฝั่งบวก เป็น เอส ห้า นะครับ เครื่องยนต์รอบเครื่องก็ลงมา เอส หก เอส เจ็ด เนี่ยครับได้ถึง เอส เจ็ด ก็เป็น ซี วี ที นะฮะที่มีโหมดของบวกลบ โหมดของ sport mode เนี่ยให้ถึงเจ็ดเกียร์เจ็ด speed มีประโยชน์อย่างไรนะฮะบางคนถามว่าเกียร์ D เกียร์ S ใช้เมื่อไหร่นะครับ ก็ใช้ได้ตลอดนะครับ เพื่อความมันนะฮะแต่ที่หายไปก็คือน้ำมันในถังนะครับ Honda เคลมว่า New Honda City นะฮะที่ปรับมาใหม่ในเรื่องของ Minor Change แล้วก็ในเรื่องของซอฟต์แวร์เกียร์แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ย เคลมไว้ที่เกียร์ ออโต้นี่ราวๆสิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับขับแบบปกติ เกียร์ manual เนี่ยไปได้ถึงสิบเก้านะครับ นี่ก็ประหยัดน้องๆอีโคคาร์เลยนะ เกียร์ S นะฮะนอกจากจะใช้มันๆแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ใช้ตอนที่ขึ้นลงเขาครับ มีประโยชน์มากๆ เรียก Engine Brake นะครับ จะได้ไม่ต้องใช้เบรกที่เท้าเยอะเดี๋ยวผ้าเบรกไหม้นะฮะไม่ได้กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวถ้าเฟดขึ้นมานี่คือขาลงเนี่ย หลุดโค้งออกไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดขึ้นลงเขานะครับ ก็เนี่ยครับใช้เกียร์ S นะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ สมมุติเวลาคุณตบเกียร์ลงมาด้วย paddle shift นะ เนี่ยครับเนี่ยครับมีประโยชน์มากๆเห็นไหมฮะ นอกจากเบรกแล้ว ผมยังใช้ตัวลบเกียร์เนี่ย ตบลงเพื่อเพิ่ม Engine Brake นะฮะ ก็จะช่วยดึงให้รถเนี่ยเบรกเนี่ยได้มีระยะเบรกที่สั้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขาลงเขานะครับ Engine Brake เนี่ยจะช่วยดึงรถไว้นะฮะ ไม่ต้องกลัวว่า ปกติเราขับเป็นยังไง รอบเครื่องยนต์อ่าอย่างตอนเนี้ยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ รอบเครื่องยนต์อยู่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ ต่อนาทีนะฮะ เลี้ยงไว้อ่ะ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แต่พอมาโหมด S รอบเครื่องยนต์ตีขึ้นมา สามพัน ลบกดลบอีกทีนึงเป็น เอส สี่ รอบเครื่องยนต์นะฮะ ดึงขึ้นมา สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีไม่ต้องกลัวมันพังครับ เขา test กันนะฮะ test เป็นแสนแสนโลนะครับ test โหดมาก ไม่ต้องกลัวรถจะพัง รักษาชีวิตท่านไว้นะครับได้บางท่านเห็นเสียงเครื่องยนต์ตีขึ้นมาเห็นรถดึงนะฮะ ก็กลัวพังเวลาขาลงเขา เกียร์เนี่ยมีประโยชน์มากๆ จริงๆ work เลยเนี่ยก็ต้องเกียร์ manual ใช่ไหมฮะ จะปลอดภัยนะครับ แต่เกียร์ออโต้ก็ขับแบบปลอดภัยได้นะครับ มีโหมด S เนี่ยใช้กันเถอะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไว้รีวิวหรือตอบคำถามนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่ไล่คุยทีหลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางทดสอบสมรรถนะกันต่อนะครับ มาแวะมาเล่านะครับ เพราะคิดถึงพวกเราคิดถึงเพื่อนๆนะฮะนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ